ก็เสร็จจบครบบริบูรณ์ของโครงการอุปสมบทหมู่100 รูป สมโภช100 ปี วัดสุคนธาราม ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มาของโครงการเราวางแผน ไว้หลายปี เพื่อให้ชุมชนได้มีความภาคภูมิใจในวัดศาสนสถานของตน จึงบูรณาการโครงการบวช100 รูป สมโภช100 ปีไปด้วย พร้อมกับถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานระดับจังหวัด แล้วก็ชุมชนท้องถิ่น ชุมชนชาวบ้าน แล้วก็ศิษยานุศิษย์ต่างๆมากมายให้ความ ร่วมมือสนับสนุน รวมถึงเจ้าภาพในส่วนต่างๆ รู้สึกมีความสุขที่ได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับชุมชนและก็ต่ออายุ พระพุทธศาสนา เรายังมีโครงการดีๆและ เป็นประโยชน์ทั้งพระศาสนาเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สามารถบูรณาการใช้กับสังคมและก็พระศาสนาได้อีกหลายโครงการ และเดี๋ยวจะ กล่าวต่อบอกต่อ สุดท้าย ขอบคุณขอบใจทุกหน่วยงานและคณะสงฆ์ พร้อมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนทุกท่านขอเจริญพร